กล่าวอัลลอฮุอักบัร 34 ครั้ง กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ 33 ครั้ง และกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ 33 ครั้งขณะเข้านอน ซึ่งรวมทั้งสิ้นเป็นการกล่าว 100 ครั้ง จะได้รับผลบุญมากกว่า 1,000 ผลบุญ เป็นหะดีษของท่านนบี ซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูด อัตติรมิซี อันนะซาอี ส่งเสริมให้เราทุกๆท่านนะครับ ขณะที่เข้านอนให้เราได้กล่าว 3 อย่างนี้ นั่นก็คือกล่าวอัลลอฮุอักบัร 34 ครั้ง กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ 33 ครั้ง และกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ 33 ครั้ง รวมทั้งหมด 100 ครั้ง จะได้รับความดี 1,000 ความดี